สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเกมที่สวิซ่าโบสแนะนำมานะครับ เป็นอ่าอะไรอะ Destination Warrior เจ็ด นะครับ มันจะเป็นเกมสามก๊กอะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ อันนี้จะไฟล์ประมาณ ยี่สิบสอง กิก ผมอัพเป็นโฟลเดอร์ไว้นะครับ เป็นแบบโฟลเดอร์ก็สามารถใส่ external hard disk เล่นได้นะฮะ ก็ไปดูในคลังเกมแล้วกันนะครับ มีอยู่แล้ว อันนี้ก็ลองให้ดูตัว trailer ตัวอย่างมันก่อนนะครับ เกมค่ายโคอี้ก็จะแนวแนวนี้ฮะ ตะลุมบอล มันก็คือสามก๊กมูโซคือตะลุมบอลอย่างนี้แหละครับ อันนี้เป็น trailer ภาคภาษาอังกฤษก็เป็นตัวอย่าง ก็จะได้ให้เห็นภาพภาพรวมๆนะฮะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูจนจบคลิปนี้ก็ได้ครับ เพราะจริงๆก็แค่จะมาบอกว่ามีการอัพขึ้นไปแล้วนะครับ เกมนี้ไซส์ใหญ่ ยี่สิบสอง กิก เตรียมพื้นที่ไว้พร้อม จริงๆก็อัพไปหลายเกมแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิด
Something I wish to discuss with you.
มีโอกาสก็จะมานำเสนอทีละอย่างแบบนี้แหละครับ แต่ไงเข้าดูในคลังเกมก็จะเจออยู่แล้วครับ ตัว trailer ก็น่าเล่นนะมันจะค่ายเดียวกับสามก๊กแล้วก็วันพีซที่เป็นมูโซคือตะลุมบอลอย่างเงี้ยฮะ แต่ภาคนี้มันจะเป็นอ่าเป็นเวอร์ชัน Extreme Legion นะฮะ ผมก็ไม่รู้มันต่างไง เดี๋ยวยังไงรอให้สวิตโบสเขาแนะนำดีกว่าครับ เพราะว่าเท่าที่คุยดูเขาก็เล่นทุกภาคนะฮะ น่าจะสนุก น่าจะเจ๋งอยู่ผมว่าเดี๋ยวจะลองเหมือนกัน แต่ไฟล์มันใหญ่ไปหน่อย ที่ก็ไม่รู้ถูกภาคหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ถูกก็บอกด้วย เพราะว่าอ่ามันจะมีตัวที่ไม่มี Extreme Legion ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวแต่ไงเดี๋ยวจะหามาให้ครบนะฮะ เอาวันนี้ไปก่อนนะฮะ ผมเห็นมันใหม่กว่าก็เลยเอาวันนี้ ก็อันนี้เป็น trailer เขาก็จะตัดตอนที่มัน action action โดยภาพรวมของเกมมา แต่ไอเกมนี้มันแปลกครับถ้าเกิดเป็นภาคเวอร์ชั่นญี่ปุ่นมันจะเป็นมูโซไอสามก๊กภาคหกแต่พอเป็นภาคภาษาอังกฤษจะเป็นภาคเจ็ดก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองดู trailer ไปแล้วกันครับ คลิปนี้มันก็ไม่ยาวครับประมาณห้านาทีกว่าส่วนสูตรอะไรก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เกมนี้ยังไม่เคยเล่นเองแต่สนใจครับเพราะเคยเล่นสามก๊กจากภาคเก่าๆมานะฮะจากเครื่อง เพลย์ สอง มา อันนี้จบในส่วนของ trailer แล้วนะฮะ ตรงหน้าปกเนี่ยก็จะใส่พวกเรตติ้งจากผู้เล่นของเว็บเกม เอฟ เอ คิว ไปนะฮะ อันนี้จะเป็น gameplay นี่คือขนาดเล่นจริงนะฮะ gameplay ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเป็นพวก cutscene พวกฉากจบแล้วก็แค่นั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปหาในคลังเกมได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร จริงๆที่ขอไว้ยังมีอีกหลายเกมนะครับ ทยอยอัพอัพอัพทุกวันนะฮะ เราจะหาข้อมูลมาเรื่อยๆนะฮะ ส่วนเพื่อนที่ขอตัว ดี แอล ซี ของอะไรอ่ะ The Last of Us ยังหาอยู่นะครับ ยังไม่ทิ้งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆบอกให้ทำ อ่าไลน์กลุ่มไม่ใช่ไลน์กลุ่มสิไลน์อะไรไลน์ Open Chat ใช่ไหมฮะผมว่ามันก็ดีนะ เพราะจริงๆ ทุกวันนี้ เวลาคุยกันก็จะถามกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเป็น instant message คือมันคุยกันทีละคนจริงๆ ปัญหาเกือบจะเรื่องเดียวกันเกือบหมดเลยฮะก็ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะกลับต่างจังหวัด สามสี่ วันก็เดี๋ยวจะถือโอกาสช่วงนี้ทำนะครับ แล้วก็จะทดลองวิธีที่เพื่อนคนหนึ่งแนะนำมาด้วยครับ ลืมชื่อโทษที เดี๋ยวพอเป็นคลิปเต็มเดี๋ยวใส่ให้นะฮะ ที่เราจะโหลดเกมแล้วก็ติดตั้งหรือทำทุกอย่างด้วยมือถือนะเขาทำสำเร็จแล้วเขาทำวิธีโดยละเอียดมาให้ผมดูหมดเลยอะ กลับบ้านต่างจังหวัดคราวนี้เดี๋ยวจะได้ทดลองเพื่อนๆที่ไม่มีคอมแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่อาจจะใช้เน็ตมือถืออะไรเงี้ยเดี๋ยวคราวนี้จะได้ test กันว่ามันสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะถ้าสำเร็จเราก็จะมาแนะนำเลยนะฮะ อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรมั้ง คือถ้าพูดอะไรไร้สาระก็ไม่ประโยชน์ครับก็ดูไปฮะก็สรุปว่าเกมนี้มันถูกอัพขึ้นไปบนคลังเกมเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากได้เกมอะไรก็ขอมาความจริงก็มีคิวอยู่นะเยอะอยู่ อ่ะอันนี้จะเป็นพวก cutscene ฉากจบหรืออะไรพวกนี้ครับ ตัวภาพก็ทำได้โอเคนะสำหรับเกมประมาณน่าน่าจะ สองพันสิบเอ็ด สองพัน อะไรประมาณนี้นะน่าจะเกือบเกือบสิบปีแล้วก็โอเคอยู่ครับ
Are, are you hurt?
I'm fine, my lord.
ก็ มีอะไรอีกล่ะถ้าซีรีส์นี้คนชอบก็แนะนำมาผมว่าอาจจะหามาให้ครบเลยนะแต่นี่เอาตามคำขอก่อนเดี๋ยวผมว่าจะหาภาคที่มันเป็น Dynasty Warrior เจ็ด โดยที่ไม่มีคำว่า
My lord,
Extreme Legend มาด้วยก็ไม่รู้ ว่าต่างกันยังไงนะถ้าสวีทโบ๊ทอยู่บอกด้วย
although the battle has been won, it's still far too dangerous
ว่าใช่ภาคที่ต้องการหรือเปล่าแต่ไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาใส่
for a commander to be out on the front line.
ให้ครบไปแล้วกันภาคแปดมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่ในคลังเกมละ
But
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ละกันนะครับไป พร้อม cutscene ฉากจบ
I am flattered, my lord,
ของ
by your affection for me.
อะไรเนี่ย
However,
ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะไม่รู้ตัวละครตัวไหน โอเคครับเรียก My Lord ถ้าแปลเป็น
there are many, many others
เหมือนเวลาดูซีรีส์ก็จะเป็นนายท่าน เนาะ My Lord
who care and worry about you.
โอเคครับเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกัน อันเดี๋ยววันนี้ผมจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
All of you. I have been a fool. Can you forgive me?